ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ วิญญาณมาบอก เวลาทำบุญให้ถวายสิ่งนี้ด้วย อานิสงส์จะส่งตรงถึงผู้ล่วงลับ การถวายน้ำเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก ถึงขนาดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำ ขาดอาหาร 7 วันก็ตาย แต่ถ้าเราขาดน้ำเพียง 3 วันเราก็ตายแล้ว ดังนั้น น้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญต่ออัตภาพความเป็นมนุษย์ ด้วยเหตุนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงให้ความสำคัญกับการทำบุญถวายน้ำดื่มแด่พระภิกษุสงฆ์มาก และหากเราศึกษาจากอรรถกถาขุททกนิกาย เปตวัตถุ จุลวรรคที่ 3 สานุวาสีเถระเปตวัตถุ เราจะพบว่า พระพุทธเจ้าถึงกับให้พระอานนท์ไปบอกกับสามเณรรูปหนึ่งว่า ให้ไปทำบุญตักน้ำดื่มใส่หม้อไว้ให้เต็ม เพื่อให้พระภิกษุได้ฉันเป็นประจำสม่ำเสมอ เนื่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นด้วยญาณทัศนะ ว่าสามเณรรูปนี้เป็นผู้ที่มีบุญน้อย ทำให้กลายเป็นเด็กเร่ร่อน อดอดอยากอยาก ไม่มีจะกิน เนื่องจากไม่เคยทำบุญทำกุศลไว้เลย มิหนำซ้ำในอดีตชาติยังทำกรรมหนักไว้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ชื่อสุเนตอีกด้วย จนตกนรกหมกไหม้ยาวนานถึง 84,000 ปี และไปเกิดเป็นเปรตผู้หิวโหย ทนทุกข์ทรมานหลายภพชาติ แต่พอสามเณรได้เติมบุญให้กับตัวเองตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำ ด้วยอานิสงส์ของบุญนี้ส่งผลให้มีคนยอมมาถวายเครื่องบริโภค จนทำให้สามเณรมีความสะดวกในการประพฤติปฏิบัติธรรมมากขึ้น แล้วสามารถบวชเป็นพระบรรลุอรหันต์ได้ในที่สุดค่ะ ขอยกตัวอย่างการทำบุญถวายน้ำดื่ม เรื่องนรกนี้ โยมเคยได้ยินคุณตาเล่าให้ฟัง คุณตาชื่อนายคิดกล่ำจันทร์ ตอนอายุ 14 ปีได้ป่วยเป็นไข้ รู้สึกว่ามีคนมาปอกส้มเหนือที่นอน ท่านได้กลิ่นก็สลบวูบไป ไปรู้ตัวอีกทีหนึ่ง มีคนสองคนพาเดินไป เขาเดินไปข้างๆ พอไปถึงก็มีคนมานั่งบนแท่นหิน มีคนถามว่ามึงชื่ออะไร คุณตาก็ตอบว่า ผมชื่อคิดครับ พอดีคนที่นั่งอยู่บนแท่นบอกว่า เอาผิดตัวแล้ว คนนั้นชื่อดี เอาไปส่งนะ สองคนที่พาคุณตาไป ก็จับแขนคุณตาให้หันหลังกลับ แล้วบอกว่า ไป มึงไป เดินไป คุณตาเดินมาเรื่อย วิ่งบ้างเดินบ้าง เพราะแรงฉุดของเขา ตอนไปก็เดินดีๆ ตอนกลับเขาให้วิ่งบ้างเดินบ้าง เหนื่อยมากที่สุดเลย ในช่วงที่เขาปล่อยให้เดิน หิวน้ำมาก มองเห็นข้างๆทาง มีขันสำริดสมัยก่อน ใส่น้ำ มีดอกมะลิลอย มีจอกสำริดลอยอยู่ คุณตาก็ตักน้ำขึ้นมา พอจอกจ่อปาก เขาก็ตบขันน้ำร่วง น้ำหกกระเด็นไป เขาพูดว่าไม่ใช่ของมึง มึงไม่ได้ทำไว้ กินไม่ได้หรอก ถ้าหิวมากก็กินนอน ของมึงอยู่นอน คุณตาหันไป เห็นแล้วก็จำได้ เป็นชามถ้วยตราไก่ ใส่ปลาทูสองตัว อีกชามหนึ่งเป็นถ้วยข้าว ไม่ใช่ถ้วยข้าวร้อนหรอก คุณตาจำได้ว่า เมื่อตอนเป็นเด็ก แม่เคยสั่งก่อนออกไปทุ่งนาว่า ไอ้หนู พระมา ตักข้าวใส่บาตรด้วยนะ ความที่คุณตาขี้เกียจจะไปตักข้าวในหม้อ ก็หยิบข้าวเย็นไปใส่ แต่ข้าวยังไม่ได้บูด ใส่ข้าวพร้อมปลาทูสองตัวที่แม่ทอดไว้ให้ คุณตาก็เลยนั่งรับประทาน ทั้งที่ไม่ได้หิวข้าวแต่หิวน้ำ ทานเสร็จรู้สึกอิ่มแล้วก็ชื่นใจ ทั้งที่เป็นข้าวเย็น แต่ก็ไม่หายหิวน้ำ พอทานเสร็จแล้ว สองคนนั้นก็บอกให้เดินทางต่อไป เดี๋ยวไม่ทันเวลา คุณตาก็รีบ เพราะกลัวคำว่าไม่ทันเวลา ขณะที่เดินก็เห็นคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ในใจก็นึกว่า ทำไมเขามายืนใต้ร่มไม้นะ ทำไมเขามายืนใต้ร่มไม้นะ ต้นไม้ใหญ่ๆ ดูแล้วเขาก็มีความสุขดี คุณตาอยากจะถามด้วยคำพูด แต่ก็พูดไม่ได้ ได้แต่นึกในใจ สองคนนั้นก็ตอบแทนคนที่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ว่า นั่นแหละ เขามีใจศรัทธา ปลูกต้นไม้ให้เป็นร่มเงา ให้ความร่มเย็น แก่สัตว์ หรือคนที่เข้าไปอาศัย คนโบราณเขาจะปลูกต้นไม้ ถ้าเขาไม่มีเงินทองก็จะสร้างศาลาพักร้อน ปลูกไว้ข้างทางเดิน หรือกลางทุ่งนา เพื่อให้เป็นร่มเงาแก่วัวควาย หรือสัตว์ หรือนกอะไรก็ตาม หรือคนเดินทางมาร้อนๆก็จะมาพักเหนื่อย คุณตาก็รู้สึกจำได้ว่า อ๋อ ทำบุญด้วยการปลูกต้นไม้ก็ได้บุญ มีความสุข ขณะที่ตายไปก็มีความสุข เหมือนตัวเองได้อยู่ในวิมาน เดินต่อไปอีกก็เห็นบ้าน บนบ้านมีคนเยอะ ใต้ถุนมีคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียว อีกบ้านหนึ่ง ใต้ถุนบ้านมีคนเยอะ แต่บนบ้านมีอยู่คนเดียว คุณตาอยากจะถามคนที่อยู่บนบ้าน และอยู่ใต้ถุนบ้าน แต่ก็พูดไม่ได้ ได้แต่นึกในใจ สองคนที่พามาก็ตอบแทนคนเหล่านั้น ว่านั่นแหละ คนที่ทอดกฐินเพื่อเอาหน้าเอาตา ก็อยู่ใต้ถุนบ้านคนเดียว คนที่เขาอนุโมทนาด้วยความจริงใจ เขาก็อยู่บนบ้าน คนเยอะๆที่อยู่บนบ้านนั่นแหละ คือคนที่ร่วมอนุโมทนาในการทอดกฐิน ส่วนอีกหลังหนึ่ง มีคนอยู่ใต้ถุนบ้านเยอะ อยู่บนบ้านคนเดียว คือคนที่เขามีใจศรัทธาจริงๆ ได้ทอดกฐิน จองกฐินคนเดียว แต่มีคนมาอนุโมทนาสาธุการ น้อมจิตเป็นกุศลด้วยความเต็มใจ เขาก็ได้อยู่วิมานด้วยกัน มีความสุขด้วยกัน แต่คนรับจองอยู่บนบ้าน คนอนุโมทนาอยู่ใต้ถุนบ้าน แต่ก็มีความสุข คุณตาก็เดินต่อมาเรื่อยๆ เดินบ้างวิ่งบ้าง หิวน้ำเหลือเกิน ทรมานมาก แต่ก็รู้อยู่ในใจคนเดียว ไม่คิดจะถาม แต่สองคนที่พามาก็บอกว่า หิวน้ำมากใช่ไหม จำไว้นะ ไม่ได้ทำบุญด้วยน้ำ ตายไปก็ต้องหิวน้ำอย่างนี้แหละ คุณตาจำได้ ไม่เถียง ไม่ตอบอะไรทั้งนั้น พอดีหมดเวลา มาถึงบ้าน เขาก็บอกถึงแล้ว จะจับคุณตาโยนลงมา คุณตามีความรู้สึกว่าเหมือนตกลงมาจากที่สูง วูบลงมาเลย ลงมาที่นุ่มๆ แล้วก็มีความรู้สึกตัว ได้ยินเสียงน้าสาวนั่งร้องไห้อยู่ข้างๆ ก็กระดิกมือ ทุกคนกลัววิ่งลงเรือนไป คุณตายังพูดไม่ได้ ยังหิวน้ำมาก แต่ก็บอกขอน้ำกินไม่ได้ น้าสาวไม่กลัว น้าสาวไม่กลัวหลาน ดีใจ เปิดผ้าคลุมออก จับตัวดูมีความอุ่นขึ้น และรู้สึกสั่นๆ ก็เลยรีบตักน้ำมาให้ คนเฒ่าคนแก่บอกว่า อย่าให้น้ำมาก คนสลบไปเป็นคืนเป็นวัน ต้องให้น้ำแต่น้อย เขาก็ใช้สำลีหยดน้ำเข้าปาก ในใจคุณตาอยากให้ยกน้ำให้ดื่ม แต่ก็พูดไม่ได้ เพราะคางแข็งหมด คุณตาสลบไปตั้งแต่บ่าย 3 โมง มาฟื้นตอนเช้าหลังถวายสังฆทาน พระกลับวัดหมดแล้ว กว่าจะพูดได้ใช้เวลาเป็นวัน ลมหายใจจากอ่อนก็แรงขึ้น แรงขึ้น จนกระทั่งเกือบจะปกติ ตอนสลบไปเป็นไข้อยู่ พอฟื้นขึ้นมา จิตก็ระลึกตลอดเวลาว่า ถ้าหายป่วยจะขอทำบุญด้วยน้ำ เพราะจำได้ว่าทุกข์ทรมานด้วยความหิวน้ำ พอดีมีหมอรักษาไข้ คุณตาหายจากไข้ก็เริ่มแข็งแรงขึ้น มีเศรษฐีคนหนึ่งอยู่บ้านปากคลองริมน้ำน้อย ได้มาขอคุณตาไปเป็นบุตรบุญธรรม คุณตาก็ขอแม่บุญธรรมว่า ก่อนที่จะทำงานอย่างอื่น อยากจะขอขุดบ่อน้ำสักลูกหนึ่ง ให้ได้ใช้กันตลอด หมู่บ้านที่เขาอยู่ คือหมู่บ้านหนองตารอด และบ้านที่จะไปอยู่ อยู่ปากคลองบางประเกต ห่างกันไม่ถึงกิโล บ่อน้ำ โรงเรียนวัดโบสถ์วรดิตศรีราช อุปกฤษศาลาขาว แม่บุญธรรมก็ยอมให้ขุด ออกทุนให้ทำรองฟักมะขาม คือทำเป็นท่อนๆ เป็นวงบ่อ ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ ตอนที่ขุดขึ้นนั้น คุณตาอายุประมาณ 16 ปี ต่อมาได้สร้างศาลาพักร้อนหลังหนึ่งคู่กัน เรียกว่าศาลาขาว และช่วยทำงานวัดสร้างศาลา สร้างโรงเรียนโดยไม่คิดค่าแรง พี่ๆน้องๆช่วยกันสร้าง มีวัสดุอยู่เดิม เพียงแต่ออกแรงช่วยกันทำเท่านั้น คุณตาบอกว่าตั้งใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ มีศรัทธาที่จะทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม อุทิศให้เป็นทาน คือสร้างศาลาพักร้อนให้ผู้อื่นร่มเย็น ขุดบ่อน้ำเพื่อให้คนได้ดื่มได้ใช้ ก็ได้รับความสะดวกสบายมาจนถึงทุกวันนี้ โยมอยู่กับคุณตามาตลอด ได้เห็นพฤติกรรมการทำกุศลของท่าน ปัจจุบันนี้คุณตาอายุ 87 ปี ก็ยังทำบุญตักบาตรทุกวัน และเป็นหมอแผนโบราณ ใครจะตามไปไหนก็ไป แก่แล้วก็ยังทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ท่านผู้ฟังคะ บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต ผู้ที่มีบุญมาก ชีวิตจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม การสั่งสมบุญจึงเป็นสิ่งที่ทุกๆคนต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ เกิดมาแล้วไม่ตั้งใจสะสมบุญบารมี การเกิดมาในภพชาตินั้นถือเป็นโมฆะสูญเปล่า เกิดมาฟรีไม่ได้อะไร ถ้าหากเกิดพลาดพลั้งก่อบาปอกุศล ถือเป็นความโชคร้ายอย่างยิ่งทีเดียวค่ะ เพราะทุกข์ในอบายภูมิไม่มีเวลาว่างเว้นจากทัณฑ์ทรมานเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าการสะสมบุญเป็นเหตุให้เกิดความสุข ควรที่จะสั่งสมบุญนั้นบ่อยๆ ดังนั้นเราก็ไม่ควรว่างเว้นจากการสร้างบุญบารมี เมื่อจิตใจของเราเบิกบานผ่องใสละเอียดประณีต มีความคิดที่จะทำบุญให้เกิดขึ้นในจิตใจแล้ว มหานิสงส์จะบังเกิดขึ้นทันที และเกิดขึ้นเป็นอสงไขยอัปปมาณัง ดังเช่นเรื่องราวในสมัยพุทธกาลค่ะ ได้เคยมีเรื่องเล่าว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งได้ถวายน้ำดื่ม แก่พระสงฆ์เป็นประจำ ไม่เคยขาดตกแม้แต่วันเดียว และทุกครั้งที่พระสงฆ์รับน้ำจากนาง ก็จะอนุโมทนาให้พรแก่หญิงสาวผู้นี้ ให้ชีวิตมีแต่ความสงบร่มเย็น ดังน้ำที่หญิงสาวคนนี้ใส่บาตรให้กับพระสงฆ์ดับกระหายทุกวัน จนผลสุดท้ายเมื่อหญิงสาวผู้นี้เสียชีวิตลง ด้วยอานุภาพแห่งบุญก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีความเชื่ออีกด้วยว่า การถวายน้ำดื่มสะอาดแก่พระสงฆ์หรือบริจาคแก่ผู้ที่ขาดแคลนต้องการน้ำดื่ม จะช่วยเสริมดวงชะตาเป็นอย่างยิ่งค่ะ โดยเชื่อกันว่าจะเสริมดวงชะตาต่อไปนี้ 1. ทำให้เงินทองไหลมาเทมา ดังสายน้ำไหล 2. เงินทองหมุนเวียนใช้จ่ายไม่ขาดมือ เหมือนสายน้ำที่ไหลเวียน เชื่อมต่อไม่ขาดสาย 3. ชีวิตราบรื่น ดังธารน้ำไหล 4. มีจิตใจที่สะอาด ดังน้ำดื่มที่สะอาดบริสุทธิ์ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ จะเห็นว่า ทานที่ทำด้วยใจที่ผ่องใส ด้วยความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยอย่างเปี่ยมล้น ผลอานิสงส์ที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นมากมายมหาศาล เป็นมหาสมบัติที่ติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า แม้ว่าจะเป็นการสร้างบุญเพียงการถวายน้ำดื่มเท่านั้น ก็ให้ผลเป็นที่น่าอัศจรรย์ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ